ครับ
พระเจ้าฮะอย่างที่ผมบอกครับเขาไม่พักจริงๆด้วย
ใช่
นะครับ
สองเกมพักทีครับ สองเกมพักที
เขาจะแข่งเป็นเซตๆนะฮะประมาณนั้น
ครับ
นะชิงนี้เขาแข่งกัน ในแบบออฟไลน์สถานที่นะไม่ได้แข่งแบบออนไลน์นะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่แข่งเกมพักเกมนะ
ครับ ตอนนี้ PVP แพ้ไปใช่เมื่อกี้ขึ้นว่าแพ้ฮะ PVP อยู่ในชุดในสีน้ำเงินครับแล้วสีส้มเนี่ยเป็นทางฝั่งของ
ครับ
IG ครับ
ขอบคุณมากนะคุณนายกนะฮะ
ครับ
หนูเชียร์ KGB นะ Kentucky
ครับ ไม่ใช่
กิวบานาน่านะ
KGB มันของอะไรนะฝั่งรัสเซีย
Kentucky Q Banana ก็คือว่าตะลุงกินกล้วยนะฮะ
ฮะ กินไก่
ล่ะ ก็กิน banana
นี่รอบสุดท้ายไอ้แผ่นนี้ รอบสุดท้ายแผ่นที่ 2ครับไม่ใช่แผ่นที่เมือง
ฉากนี้เหมืองครับเป็นฉากที่ใครยึดตรงกลางได้จะเป็นฝ่ายชนะนะฮะสถิติมันว่าไว้อย่างนั้น
ครับ ครับตอนนี้มาดูว่าใครที่ได้พี่ๆอยู่ในสีน้ำเงินครับส่วนสีส้มเนี่ยเป็นทางฝั่งของ IG ครับ
และ IG เขาได้ 1-0 ครับ
ใช่ชนะ IG ชนะเมื่อกี้ครับ
แสดงว่าเกมเมื่อกี้นะ IG เป็นชนะฮะ
ใช่แล้วตอนนี้มีการตายแล้วครับทางฝั่งของ สีน้ำเงินนะที่ตายไปใช่ไหม
ครับ
ชิแล้วดิ
กระตุกไหม
ชิ
กระตุกนิดหน่อยฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้มันย้ายข้างมาละIG โอเค IG มันมีไอ้นี่ IG นำหน้าโอเค ผมก็งงอะต้องอ่านนี่ <laughs> เริ่มสับสนครับเพราะมันเริ่มกระตุกแล้ว
ครับ
สัญญาณภาพนี้ได้มาจากทางสิงคโปร์นะ
สิงคโปร์
ใช่เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในเกมฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ทางเขาครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ
จะ ถูกต้อง ฮะ โอเคครับ
ครับ
โอ้โหด้านหน้ามาปะทะกันแล้วนะ
ฮะ
T32 ครับ T32 เจอกับ T32 ครับ32บวก32ได้เท่าไหร่
อ่ะ <laughs> โอ้โหเสีย
64ครับ
เอาจริงเหรอ
นะ 60กับ60บวกกันได้เท่าไหร่
128
128บวก128ได้เท่าไหร่
5 256
200บวก2ได้เท่าไหร่
512
5บวก5 2ได้เท่าไหร่
1028
1,028 1,028ได้เท่าไหร่
2,000อะไรวะ
จบข่าวนะฮะ และทาง16นะฮะจบกันไป
ไอตัวเลขอย่างเงี้ยมันจะง่ายสำหรับเราเพราะว่าเรา ทำอะไรสักอย่างกับคอมพิวเตอร์มันเลยง่าย
นี่ โอเคครับด้านบนงงซัดกันไปแล้วนะ
นะ ครับ ฮะ
แล้วก็เนี่ยครับตรงกลางตอนนี้ครับ IG เหมือนจะยึดพื้นที่ไว้แล้วเนี่ย
ครับ
ในขณะที่ PP ตั้งรับอยู่ครับ
ใช่แล้วฮะ
แคปฐานนะฮะ
ภาพมันอาจจะมีปัญหานิดหน่อยฮะสัญญาณยิงมาจากทางสิงคโปร์นะมันก็เลยอาจจะมีการเดินทางบ้างฮะนะผ่านช่องแคบมาลากาครับขึ้นมาทางมาเลเซียแล้วก็พุ่งตรงมาที่ประเทศไทยครับแต่ว่าผ่านจังหวัดสามชายแดนภาคใต้อยู่อาจจะเป็นช่วงนั้นที่ตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือเกรงว่าเดี๋ยวมันจะมีการก่อการร้ายอะไรเกิดขึ้นก็เลยต้องตัดอาจจะขัดช่วงไปบ้างนะก็เลยกระตุกนิดนึงนะอันนี้
ผมถอดแว่นละ ครับ
ต้องขออภัยจริงนิดนึง
นิดเหรอ นิดเหรอ นิดนึง
ก็เสียไป2แล้วครับดูเหมือนจะเป็นทางฝั่ง IG ฮะที่เสียไป2ครับแผนที่นี้ดู IG จะลำบากแล้วครับ
ครับ พี่กิมจิ เนี่ยฮะโอ้โหแล้วตรงด้านข้างครับเหมือนสัญญาณเราจะมีปัญหานิดนึงนะจากเดี๋ยวผมโทรหากิมจิก่อนนะว่าเขายังไง
ครับอันนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่ฮะนี่นำเข้ามาจากทางฝรั่งเศสเลยครับนะ ก็กดติดติดติด2ทีครับทำให้คนใน
อุเบ้อุเบ้อุเบ้เอาโล
เออ อ่า
มันกระตุกอ่ะ
เออ
มันกระตุกอ่ะจริงๆจริงๆ
เออ
ปรับแอร์ให้หน่อยร้อน
เออ <laughs> แล้วกดวางนะ
นะเดี๋ยวจะติดตามให้ว่ามันเป็นอย่างไรนะ
ครับ
ในเกม PP ถูกแล้วสีส้มแต่ว่าป้ายเขาบอกผิด นะ
จริงว่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน PVP สีน้ำเงินแต่ว่าในเกมตอนนี้ก็สีเงินนะ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ PVP นั่นอันนี้สีส้มสี
PP สีส้มครับแล้ว
เออ
IG สี เขาทำสลับกันนะงงเลย
ใช่ใช่
เห็นชื่อแล้ว PVP อยู่สีส้ม
ครับ
IG อยู่สีน้ำเงิน
ครับ แล้วตอนนี้สกอร์น่าจะเป็นทางฝั่ง PVP นำใช่ไหม
แต่แสดงว่าเกมแรกอ่ะ IG ชนะถูกแล้วนะครับ แต่ว่าแค่เขาใส่สีตรงนี้ผิดจริงๆตรงนี้เนี่ยPVP ต้องสีส้ม IG ต้องสีน้ำเงิน
ครับ
นะเพราะว่าเนี่ยมันจับอยู่ปั๊บมันกลายเป็นสีส้มมันเป็นสีน้ำเงินเด็ก
อ่า อ่า
เนี่ยฮะ
ตามนั้นฮะ
ดูนะมันจับ PVP อยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นสีส้มนะ
ครับ ครับ
ใช่แล้วครับป้ายตรงนี้เขาทำสีผิดกันนะ
แต่เกมนี้ไงก็ตามฮะ PP ก็ได้เปรียบอยู่ครับเพราะว่า IG นี้เหลืออยู่5เท่านั้นฮะนะแล้วเสียรถถัง
แต่สกอร์ถูกแล้วนะแต่แค่สีผิดครับ
ใหญ่ไป1คันแล้วครับนะฮะ
นะ พากันงงเลยนะฮะ
ครับ นะ
นะป้ายผิดครับ
ครับป้าย
ป้ายผิดป้ายถูกแล้วแต่สีผิด
เออ
นะ
นะฮะ
ป้ายถูกแล้วแต่สีผิดครับ
ครับ ดูเหมือนว่าปิดไปแล้วครับสำหรับโบสถ์ <laughs> จะมาใกล้อะไรเราขนาดนี้เรานะเรามาดูตอนนี้ยังไม่มีการปะทะกันฮะเราก็เลยอาจจะแบบว่าเล่นกันไปบ้างการวิเคราะห์เนี่ยก็คงหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าทักษะการวิเคราะห์เราขั้นสูงขนาดไหนคือสูงจนแบบว่า
ครับ ใช่
สูงไปเถอะ <laughs> นะอ่ะก็เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยในช่องแชทนะจ๊ะตอนนี้กระตุกกันเล็กน้อยครับต้องขออภัยฮะมันเป็นการดึงสัญญาณภาพมาจากทางสิงคโปร์ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิงคโปร์เขากำลังผลิตลอดช่องกันเยอะฮะมันเลยทำให้สัญญาณมันขาดบางช่วงครับมันเป็นเหมือนเส้นลอดช่องนะทำนองนั้นไปครับก็แถไปเรื่อยครับ
ครับ เดี๋ยวใช้59ที่เขาแจกนะเขาแจกเป็นโค้ดนะ
ครับ ครับ
ผมก็อยากได้เนี่ยผมหาก่อน
ครับ
ว่ามีใคร
เอ
นะฮะ
อ
เลยครับ
นะนิสัยไม่ดีจริงๆนะ คุณเนี่ยนะครับ สวัสดีค่ะค่ะ
ใครไม่รู้
อ๋อก็เห็นทักมาเราก็ตอบให้ไงฮะ
ครับ
ซุปเปอร์ฝนซุปเปอร์เฟนโอโล่ด้วยนะฮะ
ใครก็ไม่รู้
ผมอ่านตามนั้นครับก็เป็นเซ่เขาคุยผู้หญิงเยอะครับผมก็อ่านตามนั้นแต่ว่าจังหวะนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งของ IG ครับลำบากแล้วฮะเหลือแค่3คันเท่านั้นครับแล้วตอนนี้สเกลเนี่ยไม่เหลือแม้แต่คันเดียว
ใช่ฮะ ครับ
ไม่มีทางรู้แล้วครับว่าเขาอยู่ไหนฮะรู้อย่างเดียวครับว่าตอนนี้ตัวเองจะอยู่รอดได้นานแค่ไหนครับเวลาในการแข่งขันเนี่ยเหลือประมาณ3นาทีครึ่งเท่านั้นครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ PVP อยู่ครบทีมเลยนะ
ใช่ฮะ
เราอย่าไปดูสีเลย
ครับ
เรามาดูชื่อบนดีกว่านะ
ต้องฮะ
PP ครบครับ IG เหลือ3คันครับ
ครับ
นะฮะ PVP ครบครับเหมือนว่าพอไปแข่งนอกสถานที่เนี่ยพี่กิมจิเขาจะลงมอดสลับสีไม่ทันนะ
ใช่แล้ว
ฮะสีมันเลยผิดครับ
แล้วดูเหมือนว่าจะเดินเข้าไปล่าแล้วฮะชั่วโมงนี้นี่มันคือบาปเหมืองชัดๆฮะ
เล่นเอางงเลยทีเดียว ครับ
มาแห่กันมาหมดเลยฮะทางฝั่งของทีม PVP ครับยกมากันกี่คนได้ยกมาหมดฮะ ก็คาดว่าครับทางฝั่งของ IG ครับอ๋อขออภัยอันนี้เป็น IG ใช่ไหมเงิน IG ครับ IG ลำบากต้องเดินแห่เป็นพวกครับ
ครับ
คืออยู่ห่างกันไม่สติ๊กกันไม่รวมกันไว้ครับลำบากแน่นอนฮะ
ใช่ สีมันไม่ตรงกับชื่อครับ
แต่ถ้า ครับถ้าอยู่นี่โอกาสตายหมู่ก็สูงนะเพราะว่าอยู่ด้วยกันครับก็เป็นเป้าหมู่ครับ
ถูกต้องแล้ว ก็คือเลือดมาด้วยกันเนี่ยจะตายหมู่ครับแต่ถ้าแยกหมู่เนี่ยจะตายลำพังครับ
ครับ ครับ
ก็เลือกเอา
ก็ระหว่างตายเดียวดายกับตายเป็นหมู่คณะฮะต้องเลือกฮะนะ
นะฮะ
ลำโพงของเราอาจจะเสียงดังครับแต่ว่าถ้าตายลำพังเนี่ยเงาเงาครับ
ครับ
<laughs> ไปเรื่อยๆเนาะ
พี่ครับไทย7แจกยังไงอะไรครับคือไทย7ตกลงทีมไหนนำครับ IG นำครับ
ครับ
ไทย7คืออะไรฮะผมก็ยังงงอยู่
ใช่
นะคุณกิติทัศน์
เราพูดถึง7มาฮะอย่าลืมครับกับการแข่งขันฮะ 7v7 ครับการแข่งขันบนชนะทุกอย่างของเราฮะการแข่งขันของ World Tank ครับ
ใช่รีบสมัครกันนะครับตอนนี้มีอยู่13ทีมแล้วนะเรารับ16ทีมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับไปสมัครกันได้อยู่ครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าแข่งแล้วนะใครที่อยากจะได้เงินรางวัลครับ
และมากกว่านะ ใช่ ถ้าถึง 16ทีมครับฟิเลนเซ่สัญญาว่าจะถอดเสื้อพูดถอดเสื้อผ้าด้วย
ที่หนึ่งเท่าไหร่ ที่หนึ่งเท่าไหร่ ที่หนึ่งเท่าไหร่ครับ
ที่1 10,000 บาทครับ
ที่สอง
50,000ครับเอ้ยไม่ใช่50,000 5,000
ที่หนึ่งมันหมื่นเท่าไหร่แล้วหมื่นกว่าแล้วเรามีเงินรางวัลใหม่มาแล้วจำไม่ได้เหรอ
5,000 ครับ 5,000
ใครอยากรู้ครับสามารถไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.tgpl.th นะฮะสวัสดีครับคุณมารัต
พูดผิด สวัสดีครับคุณมารุส
มารุหรือมารัตมารัตนะ
ใครจะดูได้แก้ผ้านะ
มารัตกันเถอะ อยากมีใครสักคนจับจองมารักกันเถอะ
อยากดูก็บอกครับไม่อยากดูก็ต้องดู
ไม่มีใครอยากดูปรากฏว่าทีนี้สมัครปุ๊บตัดสิน
พูดผิดคุณศิริวัฒน์ที่2 5,000นะ คือปากมันเจ็บไงสำเนียงมันประมวลผลไม่ทันแล้วก็ IG ระเบิดไป1คันแล้วครับตอนนี้เหลือท้าย592คันครับ
ใช่ครับ เวลาเนี่ยมันเหลือประมาณ50กว่าวิครับก็คงต้องพิมพ์ GG แล้วฮะนะแต่พิมพ์ไม่ได้ครับก็ปล่อยไปก่อนฮะนะ
กับ เวลาเหลือประมาณ45วินาทีครับหมดเวลาก็จะจบเกมครับชัยชนะจะตกเป็นของทางด้านทีม PVP
น้องกะทิคนสวยบอกว่ากลัวไขมันกระจายครับ
ครับเดี๋ยวพี่ไปเข้าคอร์สลดไขมันนะ
<laughs> นะ
แอปดูบริเซอร์โอ้จอร์ดซาร่านะฮะ
ครับ ฉันได้ที่2อ่ะ 50,000
ฉันต้องผอมนะแต่ว่ากินซะนะฮะ
นี่ฮะ แล้วตอนนี้ครับเดินแห่กันมาแล้วครับก็คงต้องบอกว่า bye bye ครับสำหรับ IG ตอนนี้ครับเหลือกัน2คนนะภาพมันจะกระตุกก็จริงครับแต่เราก็คงได้แต่บอกแล้วเดินแห่เข้าไปหาครับ IG 5เหลือเกินคอยฆ่าดินแล้วก็ฆ่าได้ครับแล้วเหลือคันเดียวด้วยครับเดินถอยเดินถอยยิงครับเวลาเหลือประมาณ10กว่าวิครับแล้วก็เรียบร้อยครับทางฝั่งของ GPP เก็บชัยชนะในวินนี้ไปได้ครับโอ
ไอจีฮะ พีพี่แบงค์เราเซ็งเลยโอ้้แล้วเขาไปขึ้น VP ทูเฟนวินอีกแล้ว
ผมให้ เข้าวิน
มันเป็นไอจี
PVP ไม่เหรอ
เออ PVP ถูกแล้วเออโอ้ผมงงกับสีเขาละ
PVP
เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเสมอ1-1ฮะ
PVP ครับ
เออเพราะว่าสีมันไม่เหมือนตรงไงแล้วไม่แบบอะไรเกิดขึ้นได้
ครับ